เนื่องด้วยนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับผมในซอยหมู่บ้านผมนะครับ ก็คือลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ไอ้ตรงตัวลาดกระบังในซอยไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอเข้าไปตรงโซน หน้าหมู่บ้านครับ ตอนนี้ เขาออกลำบากมากนะครับ ถนนอย่างกับ ทาง Adventure Off-Road เลยอะเหมาะสำหรับ รถพวก ซี อาร์ เอฟ พวกทัวริงจ๋าๆไปเลยนะครับ โหดมากนะฮะ เขากำลังทำท่อนั่นเองนะครับผมทั้งซ้าย ฝั่งด้านซ้ายเนาะถ้าเราเข้าหมู่บ้านเนาะเขาจะทำท่อฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็ ตอนนี้เดินรถทางเดียวเนาะเพราะถนนมันมีแค่สองเลนอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดินทางลำบากอยู่ไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องตลกดีนะครับสำหรับ ตัวผมนะฮะก็ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะ เลี้ยวเข้ามาคุณเห็นไหมด้านซ้าย โอ้โหเป็นหลุมด้วยถ้าหล่นลงไปนี่ร่วงแน่นอนนะ ผมนี่ยืนแล้วนะยืนแล้วจริงๆตอนนี้คือผมยืนขับแล้ว อ่ายืนแล้วคุณดูคุณดูคุณดูนี่คือผมยืนแล้วนะเว้ย ขวานี่ถ้าขึ้นไม่ดีนี่อาจจะล้มได้นะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ นี่เข้าทางขรุขระนะ ใครที่เป็นสายลุยนะครับช่วงนี้ รถแนวสายลุยกำลังมานะครับก็มาลองซอยนี้ได้ครับสนุกดี <laughs> โอ้ย อ่ะคุณดูรถเก๋งแล้วกัน ขนาดรถเก๋งยังไปครึ่งนึงเลยอะ แล้วคุณคิดดูนะเว้ยถ้าผมเอารถเก๋งออกจากบ้านน่ะ มันจะลำบากขนาดไหนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมต้องเอารถเก๋งออกจากบ้านแล้วอะ แต่ก็อย่าไปว่าเขาครับอดทนนิดนึงนะครับต้องอดทนรอนิดนึงนะฮะเพื่อที่ จะได้มีความเจริญเข้าสู่หมู่บ้านเรานะฮะ ดูผมยืนอีกแล้ว ผมต้องยืนนะทุกคน แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดบ่อยมากนะครับเนื่องจากถนนมันเบี่ยงนะฮะ ก็อยากให้ทาง คนที่ควบคุมดูแลนะครับคอยดูแลให้ดีหน่อย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู นะครับว่า ระหว่างที่เขาทำอยู่เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ อ่ะ โหดูถนนดูถนนก่อนละกันนะฮะ อืม กว่าจะเข้าหมู่บ้านได้นี่ยังไม่พ้นนะเนี่ย ยังไม่พ้นนี่คือผมยืนอยู่นะ ผมยืนอยู่นะตอนนี้ผมกลับมานั่งแล้ว เพราะว่ารถมันจอดนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเลิกยืนแล้วนะฮะ ก็ ก็จะประมาณนี้ครับ ระวังซ้ายอย่างเดียว ขาเข้าขาออกก็ ไม่มีอะไรต้องระวังมากเท่าไหร่ ระวังรถที่เบียดเข้ามาแล้วกัน อ่ะ เข้าหน้าหมู่บ้านแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ใช้รถใช้ถนนระวังกันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูคลิป ที่มีอุบัติเหตุหรือว่ารถอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆในการที่เขาทำถนนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ